ที่สั่งไว้ได้หรือยังคะป้าจุ๋ม
อ้าวคุณบีมสวัสดีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
ป้าจ๊ะ หนูขอข้าวกินหน่อยได้ไหมจ๊ะ ข้าวเหลือก็ได้จ้ะ หรือว่าป้าจะให้หนูทำงานแทนค่าข้าวก็ได้นะจ๊ะ
จะเอาของเหลือไปให้คนกินได้ยังไงเอานี่เอาของป้าไปกินก่อน ป้าเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเลย
ขอบคุณจ้ะป้า ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ
จ้าจ้าไปนั่งก่อนไปลูกไป
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าจ้า ทำไมถึงติดคุกล่ะ ไปทำอะไรผิดมาหรอ
หนูรับผิดแทนแฟนนะจ๊ะ แฟนหนูเขาโกงเงินโรงงาน แต่หนูดันโดนจับซะเอง ทั้งที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไรด้วยเลย
แล้วนี่แฟนรู้หรือยังว่าเราออกมาแล้ว
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เลยจ้ะ แฟนหนูเขาลาออกจากโรงงานที่เก่า เบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยน แล้วก็ย้ายห้องเช่าหนีไปแล้วด้วย ตอนนี้หนูไม่เหลืออะไรแล้วจ้ะ
โถโถโถ เวรกรรมจริงๆ อายุก็แค่นี้ยังมีประวัติติดตัวอีก คงหางานยากแน่ๆ เอางี้มาเป็นลูกจ้างช่วยงานที่ร้านป้า เดี๋ยวป้าให้เงิน
จริงเหรอคะป้า
จริงสิ ป้าจะโกหกทำไมล่ะ แต่ป้าก็ไม่ได้มีเงินให้มากมายหรอกนะ ป้าแค่อยากช่วยหนู
ได้จ้ะ เท่าไหร่ก็ได้จ้ะ ขอแค่มีงานทำ มีข้าวกิน หนูไม่เอาค่าแรงก็ได้จ้ะ
แบ๊ก
ผมซื้อขนมมาฝากร้านที่คุณชอบทานไงผมเลือกมามีแต่ของโปรดคุณทั้งนั้นเลยนะ
ขอบคุณนะคะ น่ารักที่สุดเลย จำได้ด้วยว่าบีมชอบอะไร
แฟนผมชอบอะไรผมก็ต้องจำได้อยู่แล้ว เออบีมครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องที่สนใจอยู่อยากให้คุณลองลงทุนกับบริษัทเพื่อนผมดู ไตรมาสที่แล้วเนี่ยมันได้เงินเข้ากระเป๋าเกือบ10 เท่าของที่ลงทุนไปเลยนะ
หรอ หืมน่าจะกำไรดีนะเนี่ย แถมเราจะได้ขยายฐานลูกค้าด้วย แล้ว มันต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ลงทุนขั้นต่ำ1 ล้าน
หืม ขั้นต่ำก็ล้านหนึ่งแล้วหรอ งั้น บีมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ จำนวนเงินก็ไม่ใช่น้อยๆ ทำการลงทุนแบบนี้เราต้องคิดให้มาก
ได้ครับแต่ถ้าบีมตัดสินใจได้แล้วรีบบอกผมเลยนะ กินข้าวต่อเถอะ
ๆอืม ป้าจุ๋มเอาเหมือนเดิมจานนึงค่ะ
ได้เลยค่ะคุณบีม เออคุณบีมคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ บอกบีมาได้เลยนะ
นี่วาจ้ะ เป็นเด็กในร้านป้า ป้าให้มาช่วยล้างจาน
ดีค่ะ
ป้าสงสาร ก็เลยอยากฝากฝังให้คุณบีม ช่วยหางานให้วาทำหน่อยนะคะ
อ๋อ คนนี้นี่เอง หนูจำได้แล้วค่ะ คนที่ใส่ชุดนักโทษวันนั้น แต่ หนูคงรับไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขามีประวัติ
แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะคะ เขาแค่รับผิดแทนแฟนที่โกงเงินบริษัท ช่วยวามาหน่อยเถอะนะคะ ให้มันทดลองงานก่อนก็ได้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ค่อยส่งคืนป้า ป้าขอร้องเลยนะคะ
ป้าจุ๋มคะ ก็ได้ค่ะ หนูจะรับวาเข้าทำงาน พรุ่งนี้เธอก็มาเริ่มงานกับฉันได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะคะคุณบีม ป้าจุ๋ม หนูขอบคุณป้าจุ๋มมากเลยนะจ๊ะที่ช่วยเหลือหนู
บีไปคิดดูแล้วมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง ลองดูก็ไม่น่าเสียหายอะไร แล้วอีกอย่างก็คนกันเองด้วย ถ้าเป็นเพื่อนแบ็คบีมก็สบายใจ
ที่รักคิดถูกแล้วแหละที่ตัดสินใจแบบนี้ ที่รักไม่ต้องกลัวเงินที่เสียไปครั้งนี้จะสูญเปล่านะ ผมเนี่ยแหละจะเอากำไรคืนมาให้ที่รักแบบเป็นกอบเป็นกำเลย ผมต้องรีบไปหาลูกค้าแล้วงั้นผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเก็บนะคะ
ไม่ต้องมายุ่งเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
พี่แบ๊ก
ว้า เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเธอติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วที่ฉันต้องติดคุกเพราะใครล่ะถ้าไม่ใช่เพราะพี่ พี่หลอกฉัน แล้วก็โยนความผิดที่ตัวเองทำมาให้ฉัน
ตอนนั้นเป็นใครมันก็ต้องเอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ เธอนั่นแหละที่ไม่ฉลาดจนโดนหลอกจะมาโทษฉันคนเดียวก็ไม่ได้เธอต้องโทษความโง่ของตัวเองด้วย
พี่มันเลวจริงๆ พูดออกมาได้ยังไง ความผิดเดียวที่ฉันมี คือคิดผิดที่มาคบคนอย่างพี่
อยากจะว่าอะไรก็เชิญ ตอนนี้ฉันไม่แคร์เธอแล้วเพราะฉันมีแฟนใหม่ที่เป็นถึงเจ้าของโรงงาน
คุณบีมเหรอ
ใช่ คนนี้นะหลอกง่ายกว่าเธออีกนะ ฉันจะบอกให้
คุณบีมเขาเป็นคนดี ไม่สมควรต้องมาเจอคนเลวๆแบบพี่ ฉันจะไปฟ้องคุณบีม คุณบีม
บีม
จริงเหรอวะ ที่แบ็คคือแฟนเก่าของเธอ คนที่โกงบริษัทจนทำให้เธอต้องติดคุก
จริงค่ะคุณบีม ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ฉันต้องติดคุก ฉันไม่คิดเลย ว่าเขาทำกับฉันขนาดนั้นแล้ว ยังจะกล้ามาหลอกคนอื่นต่ออีก แค่ด่าว่าเลวคงจะน้อยไปด้วยซ้ำ
บีมฟังผมอธิบายก่อนนะมันไม่ใช่อย่างที่วาพูดเลยเขาใส่ร้ายผม วาเขาไปลงทุนกับคนอื่นแล้วโดนโกงเขาก็เลยจะโยงความผิดให้ผม คุณห้ามเชื่อเด็ดขาดเลยนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันไม่อยากฟัง ยิ่งฟัง ฉันก็ยิ่งเห็นท่าแท้ของคุณ
บีมผมขอโทษผมสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกอย่าเอาเรื่องผมเลยนะ
เก็บคำพูดของคุณไว้พูดกับตำรวจเถอะ ฉันจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุด ทั้งเรื่องของฉัน แล้วก็เรื่องที่คุณเคยทำกับวาด้วย
ตำรวจ บีมผมขอร้องนะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะผมไม่อยากติดคุกผมไม่อยากลำบากกับบีม บีมพูดอะไรกับผมหน่อยสิ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที